อันยอง สวัสดีครับทุกคน เชื่อว่าหลายคนที่ดูซีรีส์เรื่อง Business Proposal น่าจะโดนนักแสดงของเรื่องนี้ตกกันไปหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือตัวละครจินยองซอ เพื่อนสาวของนางเอกนั่นเอง เธอเป็นใครมาจากไหน เราจะมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้โอติ่งป้ายยานักแสดง ขอเสนอ เส้นทางนักแสดงสาวเจ้าเสน่ห์ซอลอินอา เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ
네 모든 걸 알고 싶어져 자꾸만 널 보게 돼.
Seorina หรือชื่อจริง บังเยริน เกิดวันที่ สาม มกราคม หนึ่งเก้าเก้าหก ที่ซูวอน จังหวัดคยองกี โดยชื่อซอลอินอาเป็น stage name ที่ใช้ในวงการ ซึ่งได้มาจากชื่อภาษาอังกฤษ Seorina ที่ญาติของเธอเป็นคนตั้งให้ โดยการอ่านแบบเกาหลีจึงเป็นซอลอินอาที่เธอได้ใช้เป็น stage name นั่นเอง ก่อนจะเข้าสู่เส้นทางนักแสดง อินอามีความฝันที่อยากจะเป็นคนดังที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่เด็ก และครอบครัวของเธอก็ให้การ support เธอเคยเป็นเด็กฝึกหัดไอดอลที่บริษัทค่ายบันเทิงแห่งหนึ่ง เธอได้เรียนทั้งร้องและเรียนเต้นในฐานะเด็กฝึกเกินกว่า สาม ปี ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง เธอเคยได้ฝึกร่วมกับฮอยองจี คาร่า รวมถึงได้เคยเรียนเต้นร่วมกับชองฮาอีกด้วย แต่ด้วยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน เด็กฝึกหลายๆคนก็ค่อยๆทยอยกันออกไป และอายุที่มากขึ้นของเธอทำให้เธอตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางไปเป็นนักแสดง เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย เธอจบการศึกษาจาก Hallym Arts School ก่อนจะเข้าศึกษาต่อที่ Seoul Institute of the Arts ในสาขาด้านการแสดง ในปี สองพันสิบสี่ เธอได้มีผลงานไปเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง กาโรสุกิล ของแซม
거절하지 말고 넌 오케이 yeah. 실루엣만 봐도 알아.
ก่อนที่ในเวลาต่อมาเธอได้ไปออดิชั่นในฐานะนักแสดง และได้ประเดิมผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องแรกในปี สองพันสิบห้า โดยได้เล่นในบทบาทนักแสดงรับเชิญในเรื่อง The Producer ซีรีส์ที่นำแสดงโดยคิมซูฮยอน กงฮโยจิน ชาแทฮยอน และไอยู ซึ่งเธอได้รับบทเป็นแอนตี้แฟนของซินดี้หรือก็คือไอยูนั่นเอง
내가 그것만 피해가면 안 망할 거 아니야. 응? 응?
ตอนที่ในปี สองพันสิบหก จะได้ไปเล่นเป็นตัวประกอบในซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง Flower of the Prison ในบทบาทของฮันซังกุง และในปี สองพันสิบหก นี้ อินอายังได้มีผลงานมิวสิกวิดีโออีก สอง เพลงคือ เพลง ทู ซี ของอีซองอุก และเพลง Still ของ ทู โฟร์ เค ซึ่งในช่วงเวลานี้เองที่อินอาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดค่าย V Entertainment ปี สองพันสิบเจ็ด เธอเริ่มบทบาทที่เด่นมากขึ้นจากซีรีส์เรื่อง Strong Girl บงซุน ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่นำแสดงโดยพักโบยอง พักฮยองชิก และจีซู โดยซอลอินอาจะรับบทเป็นโจฮีจี แฟนสาวของกุกดู พระรองของเรื่อง ก่อนที่ในปีเดียวกันจะได้เล่นซีรีส์เรื่อง School สองพันสิบเจ็ด ที่เธอได้รับบทสมทบ และเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของเธอกับคิมเซจอง โดยเรื่องนี้เธอจะรับบทเป็นฮงนัมจู แฟนสาวของแดฮวี พระรองของเรื่องที่รับบทโดยจางดงยุน เธอแซงว่าเธอมาจากบ้านที่มีฐานะเพื่อปกปิดความจริงที่ว่าพ่อของเธอเป็นคนขับแท็กซี่ และมีฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี และในปี สองพันสิบเจ็ด นี้เธอยังได้มีผลงานเว็บมูฟวี่เรื่อง Close Your Eyes ภาพยนตร์ระทึกขวัญที่เธอประกบคู่กับบาโร บี วัน เอ โฟร์ โดยได้รับบทเป็นพักมีริม นอกจากนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด เธอยังได้เล่นมิวสิกวิดีโออีก สาม เพลง ไม่ว่าจะเป็น I Miss You ของ Say Yes เพลง ดี เอ็น ดี Do Not Disturb ของจอห์นพัก และเพลง Undoable ของฮันดงกึน ต่อมาในปี สองพันสิบแปด อินอาได้รับบทนำครั้งแรกในซีรีส์เรื่อง Sunny Again Tomorrow ซีรีส์ละครตอนยาวช่อง เค บี เอส วัน ความยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอน โดยแสดงนำร่วมกับจินจูฮยอง ฮาซึงรี และอีชางอุก ในบทบาทของคังฮานี ซึ่งเรื่องนี้เองที่ทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจาก สองพันสิบแปด เค บี เอส Drama Award
어, 제가 여기에 참석하는 것만으로도 영광인데 저희 엄마
ก่อนที่ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า เธอจะได้รับบทสมทบจากซีรีส์เรื่อง Special Labor Inspector โจจังพุง ซีรีส์ละครตอนยาวจากช่อง เอ็ม บี ซี ที่เธอรับบทเป็นโกเมาซุก เลขาส่วนตัวของประธานกลุ่มมยองซอง ในปี สองพันสิบเก้า นี้ เธอก็ได้รับบทนำอีกครั้งจากละครซีรีส์ตอนยาวช่อง เค บี เอส ทู เรื่อง Love is Beautiful Life is Wonderful ซีรีส์ดราม่าครอบครัว ซึ่งได้แสดงนำร่วมกับคิมแจยอง โจยุนฮี ยุนพัก และโอมินซอก โดยเธอจะรับบทเป็นคิมชองอา ลูกสาวคนกลางของบ้านตระกูลคิม นางเอกของเรื่อง สาวนิสัยดี ซื่อสัตย์ เธอใช้เวลากว่า แปด ปี เพื่อสอบรับราชการ เธอได้ทิ้งความหวังในเรื่องของความรัก และจะตั้งใจทำงานให้หนักหลังจากที่สอบผ่าน ซีรีส์เรื่องนี้ยังทำเรตติ้งได้สูงถึง สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้อินอาสามารถคว้ารางวัล Excellent Award นักแสดงหญิงจากละครตอนยาวในงาน เค บี เอส Drama Award สองพันสิบเก้า
네, 안녕하세요. 사랑은 뷰티풀 인생은 원더풀에서 김채영 역할을 맡은 설인아입니다.
เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ เธอก็ได้รับเชิญไปแสดงเรื่อง Record of Youth ในบทบาทของจองจีอา แฟนเก่าของซาเฮจุน หรือก็คือพักโบกอม พระเอกของเรื่อง ก่อนที่ช่วงปลายปี เธอจะได้รับบทสมทบเด่นๆ อีกหนึ่งเรื่องจากซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุค มิสเตอร์ Queen ซีรีส์ที่นำแสดงโดย ชินเฮซอน และคิมจองฮยอน โดยอินอาได้รับบทเป็นโจฮวาจิน หรือสนมเอกอึย รักแรกของกษัตริย์ชอจง จากบทบาทเรื่องนี้เองที่ทำให้คนไทยหลายๆคนเริ่มรู้จักเธอมากขึ้น สามารถหารับชมเรื่องนี้ได้ทางวิว ก่อนที่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง เธอได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง Business Proposal นัดบอร์ดวุ่นลุ้นรักท่านประธาน ซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนเรื่อง The Office Blind Date ในบทบาทของจินยองซอ ลูกสาวทายาทของมารีนกรุ๊ป บริษัทแฟชั่นชั้นนำของประเทศ และเป็นเพื่อนสนิทกับชินฮารี นางเอกของเรื่อง ซึ่งเป็นการแสดงร่วมกันอีกครั้งของเธอและคิมเซจอง เธอเป็นคนที่ต้องการแต่งงานกับคนที่เธอชอบเท่านั้น โดยเธอได้ขอให้ชินฮารีไปนัดบอร์ดแทนเธอ ต้องบอกเลยว่าคาแรคเตอร์ของจินยองซอสามารถตกคนดูได้หลายคนด้วยเสน่ห์ในด้านการแสดง และเคมีของคู่รองของเรื่องที่ดีมากๆ โดยเธอได้ประกบคู่กับคิมมินกิว ต้องบอกเลยว่าน่ารักทั้งในและนอกจอจริงๆ สามารถหารับชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง NETFLIX ซออินอาถือว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีทักษะในด้านรายการวาไรตี้ด้วย โดยเธอได้มีออกรายการต่างๆ เช่น ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นหนึ่งสมาชิกของรายการ Section ที วี โดยได้ทำหน้าที่ถึงปี สองพันสิบเก้า จากผลงานรายการนี้เองที่ทำให้อินอาได้รับรางวัล Rookie Award จาก เอ็ม บี ซี Entertainment Awards สองพันสิบเจ็ด
아, 감사합니다.
เธอได้มาเยือนรายการ Running Man รายการวาไรตี้ชื่อดังอีกหลายครั้ง โดยเธอได้โชว์ทักษะรอบด้านไม่ว่าจะเป็นทักษะทางกีฬาที่แข็งแกร่ง ทักษะการเต้น รวมถึงความตลกเฮฮาของเธอ อินอายังเคยรับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี ในงานเดินพรมแดง ประกาศรางวัลของ Seoul Music Awards ร่วมกับ เอ็ม ซี ดิงดง และ The Seoul Awards ร่วมกับยังเซชาน ไปออกรายการ Lipstick Prince ปี สองพันสิบแปด เข้าร่วมรายการ Law of Jungle in Mexico เป็น เอ็ม ซี ของ Dream Concert ร่วมกับยุนชียุน และชาอึนอู และในปี สองพันสิบแปด นี้ยังได้ไปออกรายการ It's Okay to be Slightly Crazy ปี สองพันสิบเก้า เข้าร่วมรายการ Mystery Kitchen พร้อมกับโชว์ทักษะด้านการทำอาหาร ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าร่วมรายการ Law of the Jungle Paint Island Island of Design และรายการ Video Star เป็นต้น เธอยังมีผลงานโฆษณา เป็นพรีเซนเตอร์และ brand ambassador รวมถึงงานด้านการถ่ายแบบอีกมากมาย เช่น โฆษณารถยนต์เชฟโรเลตร่วมกับคังฮานึน โฆษณาครีมทาเท้าเทียซีวันร่วมกับคิมดงฮยอน
무좀 막장 드라마 디엔.
โฆษณานมมะพร้าว โฆษณาแอปพลิเคชันท่องเที่ยว โฆษณาโทรศัพท์มือถือ แบรนด์เครื่องสำอาง แบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม โฆษณาเบียร์ ซัปโปโร โฆษณาแอปพลิเคชัน G Market โฆษณาเกมฟุตบอล FIFA Online สี่ และโฆษณายาแก้เมาค้าง Goodbye Hangover เป็นต้น เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของซอลอินอา เธอเป็นแฟนคลับตัวยงของทีมฟุตบอลซูวอนซัมซุงบลูวิงส์ทีมจากบ้านเกิดของเธอ เธอสนิทกับชองฮามาตั้งแต่สมัยมัธยม โดยได้เคยเรียนเต้นด้วยกัน ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกรายการ Running Man และ It's Okay to be Slightly Crazy ด้วยกันอีกด้วย เธอเลี้ยงน้องหมาหนึ่งตัว ชื่อจูลี่ โดยได้เคยพาน้องไปออกรายการ Dogs Are Incredible ทางช่อง เค บี เอส ซึ่งเธอได้น้องจูลี่มาจากเจ้าของลานขยะที่ไม่อยากเลี้ยง และเคยตามหาน้องหลังจากหลุดหายไป ก่อนที่จูลี่จะกลับมาบ้านหลังจากหายไป สิบสาม วัน เธอมีทักษะทางกีฬาสูง และชอบออกกำลังกาย ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ โดยเธอยังชื่นชอบการเล่นศิลปะป้องกันตัวยิวยิตสูอีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถเล่นสเก็ตบอร์ด ซึ่งเธอก็มีสเก็ตบอร์ดลายน้องจูลี่ด้วย อินอายังชอบเล่นเกมมากๆ โดยเฉพาะเกม Overwatch นอกจากทักษะการเต้นแล้ว เธอยังมีเสียงร้องที่ไม่ธรรมดา และสามารถเล่นกีตาร์ได้ด้วย
내 사랑이 사랑
ในอนาคต เธอถือว่าเป็นนักแสดงที่ต้องจับตามองอย่างแน่นอน โดยปีนี้ยังมีภาพยนตร์เรื่อง Emergency Declaration ที่นำแสดงโดยนักแสดงระดับท็อปหลายคน ไม่ว่าจะเป็นซงคังโฮ จอนโดยอน อีบยองฮอน คิมนัมกิล และอิมชีวาน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ฉายครั้งแรกที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ และจะเริ่มฉายอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เธอก็ยังมีผลงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องคือ นีคัง นากัง ที่เธอจะได้ประกบคู่กับยุนชียุน รอติดตามกันได้เลย ต้องบอกเลยครับว่าเธอเป็นนักแสดงที่มีเสน่ห์มากๆ และยังมีความสามารถที่หลากหลายอีกด้วย เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของเธอได้ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลย เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของ ซอลอินอา นี่เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราได้รวบรวมมา หากมีพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ ใครอยากเสริมอะไรคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามพวกเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง
길을 잃었죠.